ฟื้นฟูการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย ด้วยกายภาพบำบัด
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชินโชติ ลิขิตสมบูรณ์ครับ ปัจจุบันเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ อยู่ที่สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติครับ
สาเหตุการบาดเจ็บที่พบจากการเล่นกีฬาได้แก่อะไรบ้าง
ในด้านสาเหตุของการเล่นกีฬานะครับ เราสามารถมีการบาดเจ็บได้จากการเล่นกีฬาหลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้มักจะมีอาการบาดเจ็บ 2 ประเภทนะครับ อย่างที่1นะครับก็คือการ มีอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ และอย่างที่ 2 ก็คือการใช้งานในท่าเดิมซ้ำๆนะครับ จนกระทั่งเกิดการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ในส่วนแรกนะครับของการบาดเจ็บนะครับจากการมีอุบัติเหตุนะครับ นั่นก็คือการเล่นกีฬานะครับ เราเล่นกีฬาที่มีการปะทะอย่างรุนแรงนะครับ เช่น การเล่นฟุตบอล บาสเกตบอลนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้มีการกระแทกกันได้นะครับ หรือว่ามีการกระแทกกับพื้น กระแทกกับวัตถุต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งการบาดเจ็บตรงนี้ก็จะเป็นการบาดเจ็บที่อาจจะต้องผ่าตัดหรือไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นั่นเองครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการบาดเจ็บที่มาจากการใช้งานซ้ำๆนะครับ เช่น การเล่นกอล์ฟนะครับ การเล่นแบดมินตันนะครับที่จะต้องมีการหวดซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งนะครับ หรือว่าการวิ่งนั่นเองที่เราจะต้องวิ่งและน้ำหนักลงฝ่าเท้าหลาย ๆ ครั้งทำให้เกิดเป็นโรครองช้ำได้นะครับ
อาการแบบใดที่ควรได้รับการกายภาพบำบัด
อาการจากการเล่นกีฬาแบบไหนบ้างนะครับที่ควรจะได้รับการกายภาพบำบัดนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงคำถามนั้นเนี่ยครับผมอยากให้มาดูก่อนว่าอาการนั้นเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องทำการกายภาพบำบัดจริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรืออาการนั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดนั่นเองนะครับ อาการต่างๆที่จำเป็นที่ต้องได้รับการผ่าตัด เช่น การที่เราไม่สามารถขยับแขนขาได้เลยนะครับ หรือมีอาการชาหรือมีการอ่อนแรงทันทีนะครับ หรือสงสัยว่าจะมีอาการกระดูกหักนะครับ หรือมีอาการฟกช้ำนะครับ เป็นบริเวณขนาดใหญ่นะครับ อาการเหล่านี้จึงเป็นอาการที่ควรระวังและจะต้องไปทำการตรวจสอบก่อนเบื้องต้น เช่นการเอ็กซเรย์ การ MRI หรือการพิจารณาส่งพบทางด้านคุณหมอกระดูกก่อนนะครับ เพื่อพิจารณาว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือไม่นะครับ แต่ถ้าไม่นะครับ เป็นการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับ เราสามารถทำกายภาพบำบัดได้เช่นกันนะครับ ซึ่งการรักษา อาการที่เกิดฉับพลัน เช่นการบาดเจ็บนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำการกายภาพบำบัดง่ายๆนะครับ หรือการดูแลตัวเองง่าย ๆ เช่น การประคบเย็นนะครับ การอยู่นิ่งๆนะครับ หรือใส่ตัวอุปกรณ์ดามต่างๆนะครับ เพื่อทำให้ตัว กล้ามเนื้อหรือข้อที่มีปัญหาเนี่ยครับสามารถ ฟื้นตัวเองได้ก่อนนะครับเป็นระยะเวลา1สัปดาห์นั่นเองนะครับแต่ถ้าการบาดเจ็บนั้นเนี่ยเป็นการบาดเจ็บที่เป็นเรื้อรังนะครับเช่นการวิ่งนะครับวิ่งจนกระทั่งฝ่าเท้าปวดจนเป็นรองช้ำนะครับหรือเราตีแบดนะครับจนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเอ็นเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อไหล่นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการรักษาโดยการทำกายภาพบำบัดได้ซึ่งก็จะมีเครื่องมือการรักษาต่างๆเช่นการทำอัลตราซาวด์นะครับการ ยิงเลเซอร์หรือการ shock wave นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการรักษาทางกายภาพบำบัดได้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจำเป็นที่จะต้องพบแพทย์นะครับในการประเมินวินิจฉัยให้เรียบร้อยแน่นอนก่อนครับว่าอาการนั้นจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดหรือไม่นะครับหรืออาการนั้นสามารถทำกายภาพบำบัดเพื่อการรักษาที่เหมาะสมและหายอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ